ใครที่ติดตามข่าวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสับสนอลหม่านพอสมควรจนหลายคนเนี่ยบอกว่าจะเหมือนคดีน้องชมพู่หรือไม่กรณีของเด็กชายวัยแปดเดือนก็คือน้องต่อนะครับที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาเนี่ยร่วมๆจะสองสัปดาห์แล้วตำรวจก็ยังทำงานกันอย่างหนักครับแน่นอนว่าเรามีบทเรียนในคดีของน้องชมพู่ไปนะครับวันนี้เนี่ยยังไม่กระจ่างชัดเลยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญในคดีแบบนี้ แน่นอนว่าก็ต้องฝากความหวังไว้กับตำรวจนะครับทีนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนดูพิรุธในคำให้การของลุงแจ้ดีกว่ากรณีผล ดี เอ็น เอ ที่ออกมานะครับของน้องต่อเนี่ยตรงกับผู้เป็นแม่ครับแต่ดันไม่ตรงกับคนเป็นพ่อซึ่งคือในพุทธแต่ ดี เอ็น เอ น้องต่อเนี่ยดันไปตรงกับลุงแจ้ลุงแจ้คือคนสนิทของพ่อน้องต่อนะครับ เป็นไปได้ยังไงจนกระทั่งออกมายอมรับกันเนี่ยครับว่ามีเพศสัมพันธ์กับแม่ของน้องต่อจริงอย่างลึกซึ้งครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ พาไปย้อนดูพิรุธคำให้การดีกว่าครับย้อนไปนิดหนึ่งครับกรณีน้องต่อเนี่ยน้องต่อเป็นเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับหายตัวไปจากอ้อมอกผู้เป็นแม่ที่นครปฐม ครบเกือบครบสองสัปดาห์ครับวันนี้ครับทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของน้องต่อยืนยันว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้อายุห้าสิบห้าปี ตรงกันครับนั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกที่แท้จริงกันไม่ใช่นายพุทธแต่อย่างใด โดยลุงแจ้กับนายพุทธเนี่ยเป็นคนสนิทกันครับปรากฏว่าได้มีการนำลุงแจ้เนี่ยเข้าไปในเครื่องจับเท็จของกองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งด้วยมีการซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียด ล่าสุดนะครับพาไปย้อนดูคำสัมภาษณ์ของลุงแจ้ครับพบว่าพูดไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งคือสื่อไปสัมภาษณ์เนี่ยพูดอีกอย่างหนึ่งอีกสื่อหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับครั้งแรกลุงแจ้บอกว่าพาแม่เด็กไปรีสอร์ทแค่สองครั้ง แต่มีสัมพันธ์กันแค่ครั้งเดียว ครั้งที่สองให้สัมภาษณ์บอกว่ามีความสัมพันธ์กันสองครั้ง และครั้งที่สามก็ให้สัมภาษณ์อ้างว่ามีความสัมพันธ์กับแม่เด็กประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง นี่ นี่คือคำให้การของลุงแจ้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิรุธ ถ้าในทางสอบสวนของทางตำรวจเนี่ยให้การไม่ตรงกันสักครั้งเนี่ยคุณจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในทันทีหรือไม่ นี่ ลุงแจ้ ประมาณนี้ วันนี้นะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนเห็นว่ามีรายงานว่าชาวบ้านละแวกนั้นให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่ว่า เห็นชายสติไม่ดีเนี่ยนำน้องแจ้ ขึ้นตะกร้ารถจักรยานยนต์ไป นี่เริ่มมีข้อมูลพยานปากหลายปากออกมาเหมือนกับบ้านกกอกหรือซีรีส์ไม่มีผิดครับ